สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและเพื่อนๆนะครับ
เสด็จมาครองวัดในปีพุทธศักราช 1568 ได้เชิญพระพุทธชินสีห์จากเมืองหลัง
วันนี้ก็ผมพาท่านผู้ชมมาสักการะวัดศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
ออกสถิตในพระอุโบสถ
นั่นก็คือวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ
หรือคุ้มหน้า หรือพระวิหารเสีย
ซึ่งวัดนี้มีความสำคัญมาก
เพื่อขยายทักษิณพระเจดีย์ออกมาอีกชั้นหนึ่ง
เพราะเนื่องจากสมัยก่อนเป็นวัดที่พระพุทธจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เข้าใจว่าการก่อสร้างพระเจดีย์
ทรงซ่อมแซมบูรณะพระอุโบสถนะครับ
น่าจะสำเร็จในครั้งนี้
ในพระอุโบสถจะมีพระพุทธชินสีห์ประดิษฐานอยู่นะครับ
พระเจดีย์ฐานกว้างโดยรอบประมาณ 54 เมตร
เพื่อนท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับ
สูงโดยรอบประมาณ 44 เมตร มีซุ้ม4ซุ้ม เป็นทางเข้า1ซุ้ม เป็นทางแสงสว่าง3ซุ้ม ในคูหาพระเจดีย์ ประดิษฐานพระเจดีย์พลังทอง พระบรมสารีริกธาตุ พาสา พระตาตรัสรู้
ในอุโบสถนะครับจะมีพระพุทธชินสีห์ประดิษฐานอยู่
และ ด้านฝ่าย
ซึ่ง
เมื่อสอนญาณ
ท่านมีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพื่อนๆและท่านผู้ชมสามารถขอพรท่านได้
ในเหตุการณ์ไว้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องชีวิต
ที่หน้า
ทุกวันนะครับจะมีการสวดมนต์เย็น
แท่นประดิษฐานพระเจดีย์ หน้าที่สนามตา
ตอนเวลา 5 โมงนะครับ
เมื่อสอนญาณ
วัดจะเปิดเวลาตอนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เช้าจนถึง
แปลความ มาสถิต
5 โมงเย็นนะครับ วันนี้กับผมมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินสีห์
เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก
ด้วยพวงมาลัยนะครับ
เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้ มีณโลกบัดนี้ไม่มีโลกใหม่ ดังนี้ แท่นประดิษฐานพระเจดีย์ หน้าลักษณะปางตรัสรู้เทศสอนญาณธรรมดา แปลความว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่ตา
เส้นทางการเดินรถนะครับ สามารถที่จะมาไหว้หลวงพ่อนะครับ โดยจาก เซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่งรถ 516 นั่งรถสาย 56 ก็มาถึงที่บางละปูแล้วเดินมาอีกนิดหนึ่งก็ถึงวัดของหลวงพ่อแล้วนะครับ
แจ้ง เผย นี่เป็นพระ มีพระ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ